คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับพบกันเช่นเดิมครับ จากผลสำเร็จงวดที่ผ่านมา เราทำ3ตัวบนเข้านะครับ เข้าวิ่งบนวิ่งล่าง เด่นบนเด่นล่างเข้าเกือบครบเลยนะครับ ก็สำเร็จครับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยงวดที่1กุมภาพันธ์ 16 กุมภาพันธ์งวดต่อไปเราจะทำยังไง เพราะฉะนั้น1เราก็จะเอาสูตรที่เข้ามางวดที่ผ่านมามาคำนวณต่อเนื่อง โดยคลิปนี้คลิปแรกครับ เราจะเริ่มจากสูตรโค้งสุดท้ายวิ่งบน งวดที่ผ่านมา1กุมภาพันธ์นะ เดี๋ยวอาจารย์ให้ดูตรงนี้นิดนึง ช่วงคลิปแรก2คลิปแรกอาจารย์ก็จะประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ นี่ครับงวดที่ผ่านมาเราเน้นเลข7นะครับลอง38ออกอะไรครับ307 912 307จะเห็นว่าทั้งเลข7และเลข3เข้านะครับตัวเน้นเราถ้าไปดูตัวสูตรจริงๆเราจะเห็นว่าเลขวิ่ง3773นี่แหละครับ นะเข้าทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยล่างไอ้หน่วยบน ร้อยบนหน่วยบนเข้าหมดนะครับเลขวิ่งเรา37 307ออก307นี่3ตัวบนเพราะฉะนั้นหนึ่งในนั้นก็คือเลขวิ่งนะครับเราจะเดินหน้าต่อเนื่องไป ในงวดวันที่16กุมภาพันธ์ ทีนี้เราไปดูสูตร ว่าไอ้เลขเมื่อกี้นี่มายังไงนะครับเลข3เนี่ย นะเลข3นี่เข้าร้อยบนเนาะ เราใช้งวดที่ผ่านมา1กุมภาพันธ์นี่เราใช้หลักร้อยขอโทษครับหลักแสนครับหลักแสนนะ หลักแสนบวกหลักร้อย แล้วไปบวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2 3หลัก หลักแสนหลักร้อย หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2นี่นะครับ3บวก3เป็น6บวก5เป็น11เดินหน้า2คงที่ เป็น13เอาเลข3นะเอาแค่หลักหน่วยผลรวม เพราะฉะนั้นจะได้3เลข3แล้วก็ออกอะไรครับ912 307 3เข้าร้อยบน จะเดินหน้าสูตรนี้ในวันที่16กุมภาพันธ์ ก่อนหน้านั้นเดี๋ยวอาจารย์จะทวนให้1รอบนะครับบางท่านอาจจะเพิ่งเข้ามาชม ไม่ได้ดูงวดที่ผ่านมาที่อาจารย์ลงคลิปไปก่อนหน้านี้ไอ้นี่มีคลิปไปก่อนหน้านี้นะครับ1กุมภาพันธ์เนี่ย งวดที่ผ่านมาเนี่ยลงไปแล้วนะครับสูตรนี้ เดี๋ยวจะทวนให้1รอบนะครับนี่ครับหลักแสนบวกหลักร้อย บวกหลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2บวก2คงที่ นะตอนนั้นสถิติ5งวด1กุมภาพันธ์ นะครับนี่1พฤศจิกายนงวดแรกที่เราย้อนไป พยากรณ์วันที่16พฤศจิกายนนะครับเห็นว่าคำนวณได้เลข1ออก661เข้าหน่วยบน ต่อมาคำนวณได้เลข9ออก994เข้า10ร้อยบน วันนี้คำนวณได้เลข0ออก303 10 บนนะ16 ธันวาคม 30 ธันวาคมปลายปีนะครับคำนวณได้เลข2ออก628 10 บน แล้วก็คำนวณได้เลข9ออก395 9 เข้า 10 บน งวดที่ผ่านมาล่าสุดครับ1 กุมภาพันธ์ นะครับคำนวณได้เลข3ออก307เข้า100บน เพราะฉะนั้นเดินหน้าต่อเนื่องครับ อาจารย์เขียนเรียบร้อยแล้ววิ่งบน โอเคครับ ก็เราก็จะได้เป็นสถิติ6งวดนะงวดที่ผ่านมา5งวดเป็น6งวด1ดาวนะสูตรต่อเนื่อง 16 กุมภาพันธ์ 2564งวดที่จะถึง หลักแสนเลข9หลักร้อยเลข3หลักร้อย3ตัวท้ายครั้งที่2คือเลข6ผลรวม9บวก3เป็น12เดินหน้า6เป็น18ไปบวก2คงที่ครับเป็น20เอาหลักหน่วยของ20คือเลข0วิ่งบนงวดนี้ครับเราได้เลข0 16 กุมภาพันธ์ ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวจะไปทำวิ่งล่างวันนี้มี0วิ่งล่างวิ่งบน พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ถ้าใครอยากเข้ากลุ่มนะครับไลน์กลุ่มมีทั้งแนวทาง ฮานอยนะครับแนวทางรัฐบาลไทยก็เข้ามาได้ครับไลน์ ID นี้นะครับ KTV Channel ก็เขียนมาได้เลยนะครับหรือว่าใช้เบอร์โทรนี้ก็ 095 464 9355 ติดต่ออาจารย์ดิวลิชฟรีครับ ฟรี ทุกอย่างนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย